สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง ถนนของชีวิต กับการเปรียบเปรย ทุกท่านครับ ต้องยอมรับนะครับว่าคำว่าถนน ในภาษาไทย เมื่อเกิดขึ้นในที่แห่งหนตำบลใด มักนำพาความเจริญเข้ามาสู่ผืนแผ่นดินนั้น การที่เราได้รู้จักการเปรียบเปรยเรื่องราวของชีวิตกับการเดินทาง หากนำชีวิตมาเทียบกับถนนแล้วล่ะก็เราจะเห็นได้ว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างน่าคุ้นคิดดังต่อไปนี้ครับ ถนนทุกสายบนโลกใบนี้ล้วนมีจุดหมายปลายทางจุดเริ่มต้นณจุดใดก็จะมีจุดสิ้นสุดอยู่เสมอซึ่งก็เปรียบประดุจดังว่าทุกการปฏิบัติงานของเรานั้นต้องมีเป้าประสงค์ต้องมีเป้าหมาย เพื่อไม่ให้ถนนสายนั้นเป็นถนนที่ว่างเปล่าไร้ค่าไม่มีคนเดินไม่เกิดความสำเร็จ ต่อมาถนนของชีวิตต้องลิขิตและพิชิตได้ มีผู้คนมากมายชอบใช้คำพูดว่าปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรม อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดอันนี้ก็เป็นการปลดปลงที่ดีแต่บางครั้งเหมือนไร้ค่าในทางตรงกันข้ามหากเราลิขิตเส้นทางของชีวิตและพิชิตให้ได้ย่อมทรงพลังและมีคุณค่าสูงกว่าฉะนั้นถนนของชีวิตตั้งแต่เริ่มลืมตาตื่นขึ้นมาจนกระทั่งรู้ตัวและสามารถควบคุมแนวความคิดได้แล้วแล้วก็เราควรลิขิตครับ ต่อมามีการเปรียบเปรยเขาบอกว่าถนนที่ผ่านมาไม่สำคัญว่าจะเป็นอย่างไรแต่ถนนที่จะไปนี้ต่างหากที่สำคัญเปรียบประดุจดั่งชีวิตที่ผ่านมานั้นแน่นอนมันผ่านมาแล้วเราไม่สามารถไปลบล้างลืมเลือนอะไรมันได้แต่ถ้าหากว่าถนนที่กำลังจะก้าวไปในวันข้างหน้านี้ต่างหากที่มันสำคัญความหมายนัยยะหมายถึงว่าให้กำหนดเส้นทางของชีวิตโดยมีจิตที่คิดดีเป็นตัวโน้มนำ มีการโฟกัสมุ่งมั่นตั้งใจที่มากพอประสงค์แต่สิ่งดีชีวิตย่อมได้ดีทวีคูณดังนั้นครับขอทบทวนว่าถนนทุกสายล้วนมีจุดหมายปลายทางถนนของชีวิตต้องลิขิตและพิชิตได้ถนนที่ผ่านมาไม่สำคัญว่าเป็นอย่างไรถนนที่จะไปนี่ต่างหากที่สำคัญเราจะเป็นอย่างที่เราคิดครับทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้นได้ความสำเร็จสามารถสร้างได้ชีวิตที่ดีเราสามารถสร้างสรรค์รังสรรค์และเสกสรรได้นี่คือเรื่องราวดีๆที่ WLDC สร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคมอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอวันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ